พรรคร่วมรัฐบาลขอโทษแล้วนะครับทำวงประชุมสภาร่มอัดฝ่ายค้านใช้อาวุธนับองค์ประชุมเร็วเกินไปโอ้โห วันนี้นะครับอ่า ออกมาขอโทษนะครับแต่ยังไปโทษนะครับคนอื่นอีกถามว่าวันนี้คุณเป็นสส ถ้าคุณมีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่คุณทำเนี่ยในการประชุมสภาผมถามว่าในการประชุมสภาเป็นหน้าที่ของสสหรือเปล่า ถ้าเป็นหน้าที่ของสสเนี่ยแล้วสสไม่เข้าประชุมสภา จนทำให้สภาร่ม แล้วไปบอกว่าฝ่ายค้านเนี่ยใช้อาวุธนับองค์ประชุมเนี่ยถามว่าวันนี้นะครับการนับองค์ประชุมน่ะถ้าวันนี้สสทุกคนนะครับรู้จักหน้าที่ของตัวเองมาทำหน้าที่ของตัวเองนะครับทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับนับองค์ประชุมกี่ครั้งก็ไม่มีทางร่มเขาจะใช้อาวุธนี้มานับองค์ประชุมได้ไหม ก็ในเมื่อคุณเองนะครับไม่ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองไม่รู้จักหน้าที่ไม่มีความรับผิดชอบในหน้าที่แล้วมาโทษคนอื่นว่าแล้วมาโทษฝ่ายค้านว่าใช้อาวุธในการรับนับองค์ประชุมเร็วเกินไปแบบนี้แหละครับ คุณเป็นสสที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแต่การทำตัวของคุณมันไม่มีเกียรติและไม่มีศักดิ์ศรีอะไรเลยเพราะจริงๆถามว่าการประชุมสภานี่คำถามเลยก็คือว่าการประชุมสภาเป็นหน้าที่ของสสหรือไม่ ถ้าเป็นหน้าที่ทำไมคุณไม่ทำหน้าที่ของคุณให้ดีและการที่ถ้าบอกว่าวันนี้นะครับช่วงเช้าเนี่ยถ้ามีการมาลงชื่อเพื่อจะรับนะครับเบี้ยประชุม แล้ว เที่ยงออกไปอันนี้ผมบอกเลยว่าเร็ว เร็วมากๆที่ทำแบบนี้ เพราะถามว่าวันนี้ถ้าคุณรู้จักหน้าที่ของตัวเองเนี่ยคุณไม่ต้องไปโทษคนอื่นเลยและก็ผมก็บอกเลยว่าถ้าประชาชนสำหรับผมนะ ผมในฐานะประชาชนบอกเลยครับฝ่ายค้านทำถูกมาก ฝ่ายค้านทำดีมากที่รับองค์ประชุมและขอเรียกร้องให้ฝ่ายค้านทุกครั้งที่นะครับ องค์ประชุมแบบนี้หายไปแบบนี้ให้ฝ่ายค้านนับองค์ประชุมทุกครั้งเพื่อให้ประชาชนได้รู้นะครับว่าสสพวกนี้เลวขนาดไหนพวกสสเหล่านี้ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ขนาดไหน วันนี้ถ้าพวกคุณรู้จักหน้าที่ของคุณเอง รู้จักว่าหน้าที่คุณคืออะไรและคุณทำตามหน้าที่ของคุณนะครับแค่นั้นเองคุณไม่ต้องมาโทษคนอื่นคุณไม่ต้องต้องมาบอกคนอื่นว่าเฮ้ยเนี่ยใช้อาวุธใช้กลั่นแกล้งหรือใช้นับองค์ประชุมอะไรก็แล้วแต่วันนี้พวกคุณเองนะครับสมควรที่จะสำนึกว่าคุณมีหน้าที่ที่จะทำอะไรในเมื่อคุณสมัครเข้ามาเป็นสส คุณก็ต้องรู้ว่าสสเนี่ยเขามีหน้าที่อะไรวันนี้คุณต้องทำหน้าที่ของคุณไม่ใช่คุณไม่ทำหน้าที่แล้วไปโทษคนนั้นไปโทษคนนี้นะครับ ต้องบอกเลยครับว่าวันนี้ผมบอกเลยครับว่าพวกคุณเลวโดยสันดานหรือเปล่าอยากจะถามว่าพวกคุณเนี่ยเลวโดยสันดานหรือเปล่า แล้ววันนี้คิดดูเฮ้ยนะครับ ไม่ไม่เข้าประชุมจนสภาร่ม พอสภาร่มนะครับทางพรรคก้าวไกลเองที่เป็นฝ่ายค้านนับองค์ประชุม ก็ไปบอกว่าเฮ้ยใช้อาวุธในการนับองค์ประชุมเร็วเกินไป แล้วทำไมคุณไม่ทำหน้าที่ล่ะครับทำไมคุณไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองล่ะครับทำไมคุณไม่ทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีล่ะครับถ้าคุณทำหน้าที่ของตัวคุณดีสักอย่างเดียวทุกอย่างมันไม่มันไม่ใช่ปัญหาแล้วจริงๆแล้วมันไม่ต้องมาให้ฝ่ายค้าน นับองค์ประชุมด้วยด้วยซ้ำถ้าคุณรู้จักหน้าที่ของตัวเอง คุณรู้จักว่าคุณสมควรจะทำอะไรคุณมีจิตสำนึกนะครับในการที่จะทำเพื่อประเทศชาติประชาชนคุณก็คงจะไม่ขาดประชุมแต่นี่คุณไม่มีจิตสำนึกอะไรเลยจนต้องให้ฝ่ายค้านใช้วิธีนับองค์ประชุมเพื่อให้ประชาชนได้รู้ไงเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบไงว่าพวกคุณมีสันดานเป็นยังไงกันนะครับพรรคร่วมรัฐบาลขอโทษแล้วนะครับทำวงประชุมสภาร่มอัดฝ่ายค้านใช้อาวุธนับองค์ประชุมเร็วเกินไป จุลพันธ์นะครับนำทีมสสเพื่อไทยนะครับภูมิใจไทยพลังประชารัฐแถลงขอโทษวงประชุมสภาร่มทำยติแก้ปัญหาราคากุ้งถูกปัดตกอดิศรอัดฝ่ายค้านใช้อาวุธนับองค์ประชุมเร็วไปสอนมวยถ้าเล่นเกมการเมืองกฎหมายฝ่ายค้านจะไม่ถูกเสนอแม้แต่ฉบับเดียวนะ มีการมาคุยนะก็ลองดูครับว่า ถ้าเกิดกฎหมายที่ฝ่ายค้านเสนอไปนะครับแล้วนะครับไม่อ่าไม่ได้ถูกเสนอ ก็อย่าคิดว่าประชาชนไม่รู้ครับ ถ้าวันนี้นะครับ เรื่องที่ พรรคก้าวไกลเสนอไปแล้วเป็นประโยชน์ต่อประชาชนแต่ถ้าพรรครัฐบาลนะครับไม่ยอมเสนอและปัดตกนะครับก็ลองดูครับว่าประชาชนยังไงเพราะคุณอดิศรเองเนี่ยนะครับคุณเป็นสสเนี่ยนะครับที่ไม่ได้รักษาคำพูดนะครับที่ตบัดสัตว์หักหลังประชาชนไม่เคยรักษาคำพูดของตัวเองแล้ววันนี้จะมาบอกอีกว่าเฮ้ยถ้าเล่นเกมแบบนี้คุณจะเล่นเกมการเมืองคุณจะไม่ให้กฎหมายของฝ่ายค้าน ผ่านสักฉบับเดียวมันคือคุณกำลังจะบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่ทำเนี่ยให้มันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนพวกคุณจะก็จะขัดฝางเหรอทั้งทั้งที่พวกคุณเองไม่มีความรับผิดชอบ พวกคุณเองไม่มีจิตสำนึกในการทำงานไม่มีความรับผิดชอบในหน้าที่ขาดประชุมแล้วพรรคก้าวไกลเขานับองค์ประชุมก็ถูกแล้ว ถ้าวันนี้คุณรู้จักหน้าที่ คุณรู้จักจิตสำนึก คุณมีจิตสำนึกของความเป็นคนอยู่คุณมีจิตสำนึกของความที่อยากจะทำเพื่อประเทศชาติประชาชนไม่ได้จิตสำนึกที่จะทำเพื่อตัวเองอย่างเดียวเนี่ยวันนี้คุณจะคุณก็ต้องอยู่ประชุมให้ครบให้พรรคก้าวไกลหรือพรรคฝ่ายค้าน นับองค์ประชุมทีไรก็ครบ แต่วันนี้พวกคุณไม่อยู่ แล้วก็มาโทษว่าเฮ้ยพรรคก้าวไกลใช้วิธีนับองค์ประชุม นี่แหละครับสันดานสสนี่คือครับสันดานคนที่ไม่รักษาคำพูดเขาพูดกันแบบนี้แหละครับ วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าหกที่รัฐสภานะครับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สสพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยนะครับสสนะครับพรรคเพื่อไทยสสพรรคภูมิใจไทยและสสพรรคพลังประชารัฐร่วมกันแถลงข่าวต่อกรณีที่องค์ประชุมสภาผู้แทนราษฎรไม่ครบ จนประธานสภาผู้แทนราษฎรผู้แทนราษฎรต้องสั่งปิดการประชุมในขณะที่มีการเสนอญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะนะครับกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการนะครับแนวทางในการแก้ปัญหาราคากุ้งตกต่ำว่าขออภัยพี่น้องประชาชนที่ตั้งหน้าตั้งตารอปัญหาเรื่องราคาพืชผลทางการเกษตรและขอโทษ ที่ไม่สามารถทำให้นะครับการพิจารณาญัตติดังกล่าวเสร็จสิ้นเนื่องจากมีการขอนับองค์ประชุมโดยเมื่อวานมีการเสนอญัตตินะครับจากฝ่ายค้านเรื่องขอให้สภานะครับผู้แทนพิจารณาเห็นชอบและแจ้งให้คณะรัฐมนตรีดำเนินการให้ทำการออกเสียงประชามติเพื่อสอบถามความเห็นของประชาชนต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่ทางฝ่ายพรรคร่วมนะครับและเพื่อนๆสมาชิกพรรคอื่นๆลงมติเห็นชอบนะครับให้ดำเนินการตามวาระประชุมเดิมเนื่องจากมีการเห็นชอบว่าเรื่องที่บรรจุในวาระพิจารณาลำดับก่อนหน้านี้มีความสำคัญและเร่งด่วนต่อการแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรนะครับอีกทั้งเรื่องของการทำประชามติจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะมีการดำเนินการในการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกอยู่แล้วเนื่องจากนี้นะครับยังมีความเห็นว่ากลไกที่ทางฝ่ายค้านได้เสนอได้เคยเสนอทำประชามติต่อสภาไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงจึงควรเห็นจึงควรเสนอญัตติต่อสภาเพื่อส่งให้รัฐบาลต่อไปก็คำถามนะครับคุณบอกว่านะครับเรื่องวาระสำคัญเนี่ยเรื่องของการเร่งด่วนคือการแก้ปัญหาเกษตรกร ถ้ามันเร่งด่วนจริงแล้วทำไมพวกคุณไม่อยู่ในสภา ทำไมพวกคุณไม่เข้าประชุมสภา ถ้ามันเร่งด่วนจริงถ้าวันนี้คุณบอกว่าเนี่ยเรื่องของเกษตรกรและวันนี้เป็นการที่เรียกว่าเสนอนะครับกรรมาธิการเรื่องของการแก้ปัญหาราคากุ้งญัตติอันเนี้ย ถ้าคุณคิดว่ามันสำคัญแล้วคุณทำไมไม่อยู่ให้ครบ แล้วก็บอกเลยนะครับวันนี้การที่พวกคุณอยู่ไม่ครบแล้วมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยพรรคฝ่ายค้านพรรคก้าวไกลเสนอนะครับในการนับองค์ประชุมทำให้องค์ประชุมร่มนะครับจริงๆมันมันมันไม่สมควรเสนอวันนี้คุณไม่ถามตัวตัวตัวพวกคุณเองนะครับว่าจริงๆคุณไม่สมควรจะหนีประชุมคุณสมควรจะเข้าประชุมคุณจะอยู่ที่ประชุมเพราะมันเป็นหน้าที่ของคุณ พูดตรงนี้สิครับบอกตรงนี้สิครับ คุณไม่สำนึกในหน้าที่คุณไม่ทำหน้าที่ของคุณ นะครับคุณไม่อยู่ในในข้างในที่ประชุมสภากันเองแล้วมีการนับองค์ประชุมแล้วคุณไปโทษมาฝ่ายค้านเนี่ยนับองค์ประชุมทำให้องค์ประชุมร่วมฝ่ายค้านเนี่ยไม่เห็นแก่ผลประโยชน์ของของประชาชนใช้วิธีนับองค์ประชุมพวกคุณนั่นแหละไม่เห็นแก่ประโยชน์ของประชาชน เพราะไม่อยู่เข้าประชุมเพราะถ้าวันนี้คุณอยู่ประชุมซะอย่างเดียวองค์ประชุมยังไงนับก็ครบมันไม่จำเป็นจะต้องให้พรรคก้าวไกลมานับหรอกครับ เพราะคุณน่ะต้องมีจิตสำนึกด้วยตัวเองคุณมีสามัญสำนึกด้วยตัวเองคุณเข้ามาเป็นสส การประชุมสภามันคือหน้าที่ของพวกคุณหรือเปล่าถ้ามันคือหน้าที่พวกคุณแล้วทำไมคุณไม่สำเนียกและคุณไม่สำนึกว่ามันคือหน้าที่ที่คุณต้องทำ แล้วทำไมคุณถึงไม่ถึงไม่ถึงไม่อยู่การประชุมสภาถามหน่อยเถอะครับอย่ามาโทษเรื่องอื่นครับอย่ามาบอกว่ามันเป็นโอ้โหมันเป็นเรื่องเร่งด่วนให้พี่ถ้ามันเป็นเรื่องเร่งเร่งด่วนและคุณให้ความสำคัญกับมันทำไมคุณไม่อยู่ ประชุมถามหน่อยเถอะครับ สำหรับเสนอยติในวันนี้ไม่ใช่การเสนอยติเรื่องของเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายแต่เป็นปัญหาของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจึงไม่สามารถนำมาเป็นเรื่องทางการเมืองและหากเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับกฎหมายจะถือว่าสิ่งที่ฝ่ายค้านทำในวันนี้เป็นสิ่งที่ชอบธรรมแต่ประเด็นเกี่ยวกับความเดือดร้อนของประชาชนทุกคนควรเห็นชอบนะครับโดยพรรคร่วมรัฐบาลยืนยันว่าจะมีการเสนอยติดังกล่าวใหม่ในสัปดาห์หน้าและจะพิจารณาให้แล้วเสร็จและเสนอต่อรัฐบาลโดยเร็วที่สุดจะไม่ทำให้สภาสมัยนี้ล่มอีก สรุปแล้วคุณก็ยังโทษว่าฝ่ายค้านน่ะไปเสนอแล้วทำให้เรื่องนี้ล่มพวกคุณนั่นแหละไม่อยู่ในสภาพวกคุณน่ะไม่ไม่เข้าประชุมสภาพวกคุณไม่ทำหน้าที่พวกคุณไม่มีจิตสำนึกที่จะทำหน้าที่คุณไม่มีจิตสำนึกในการทำหน้าที่ของสส คุณไม่เห็นความสำคัญคุณไม่ได้อยู่ในสภาถ้าวันนี้คุณอยู่ในสภาคุณเข้าประชุมสภาคุณเห็นความสำคัญ ทุกอย่างก็จบให้ฝ่ายค้านเขานับองค์ประชุมยังไงก็ครบหน้าที่ของพวกคุณหรือเปล่าผมถามหน่อยเถอะครับคุณเป็นสสหน้าที่การประชุมสภาเป็นหน้าที่ของพวกคุณหรือเปล่าถ้าเป็นหน้าที่ของพวกคุณแล้วทำไมพวกคุณ ถึงไม่อยู่ประชุมสภาถามหน่อยเถอะครับไม่ต้องมาโทษเรื่องอื่นไม่ต้องเอาเรื่องอื่นมาพูดไม่ต้องมาพูดให้ตัวเองดูดี ขณะนี้ที่นายวรสิทธิ์นะครับเสียงประสิทธิ์สสพรรคภูมิใจไทยกล่าวว่าให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนว่าจะเสนอยตินี้กลับมาพิจารณาโดยเร็วเนื่องจากปัญหาปากท้องประชาชนเป็นเรื่องสำคัญที่สุดและต้องขอโทษประชาชนที่เกิดเหตุการณ์ในวันนี้ เนื่องจากปากท้องประชาชนสำคัญที่สุดแต่ไม่เข้าประชุมสภาทั้งทั้งที่รู้ว่าจะมีการเสนอยตินี้แต่พวกคุณไม่อยู่ไม่เข้า แล้วบอกเป็นห่วงอย่ามาพูดดีฝ่าครับอย่ามาตลบตะแลงอย่ามาตอแหล อย่ามาโกหกประชาชนครับ ด้านนายอรรถกรนะครับสิริสัตยานนท์นะครับสสพรรคพลังประชารัฐกล่าวเพิ่มเติมว่าตนเป็นคนเสนอยติดังกล่าวเป็นคนแรกและจะดำเนินการนะครับพิจารณาในเรื่องนี้นะครับต่อเพื่อเสนอต่อรัฐบาลโดยเร็วที่ พวกคุณเป็นคนเสนอเอง แล้วทำไมพวกคุณฝ่ายรัฐบาลถึงไม่อยู่ให้ครบถ้าวันนี้ฝ่ายรัฐบาลอยู่ครบสามร้อยสิบสี่เสียงอ่ะมันก็เกินกึ่งหนึ่งอยู่แล้วไม่ต้องพึ่งฝ่ายค้านด้วยซ้ำพวกคุณไม่มีความรับผิดชอบ นายอดิศรเพียงเกษสสพรรคเพื่อไทยกล่าวปิดท้ายว่าขอบคุณที่พรรคนะครับที่ทำหน้าที่ฝ่ายค้านได้เป็นอย่างดีในการนับองค์ประชุมเนื่องจากเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดของฝ่ายค้านแต่ไม่คิดว่าจะนำมาใช้เร็วจนเกินไปตนไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์ชิงไหวชิงพริบมากเกินไปหากในระยะเวลาสี่ปีนะครับมีการใช้เกมทางการเมืองเช่นนี้นะครับพรรคร่วมฝ่ายค้านคงไม่อาจคงไม่อาจจะเสนอได้แม้แต่ฉบับเดียวตนต้องการให้สภาเป็นสภาที่สวยงามรัฐบาลจะพยายามปรับปรุงให้สมาชิกนะครับมาครบองค์ประชุมเพื่อให้สภาสามารถเดินต่อไปได้พูดเหมือนดูดีเนาะนะครับปรับปรุงแล้วก็อยากให้เป็นสภาที่สวยงามแต่ถามว่าวันนี้คนที่ทำผิดคือใครครับคนที่ทำผิดคือพวกคุณพวกคุณไม่รู้จักหน้าที่พวกคุณไม่รู้ไม่ได้สำนึกในหน้าที่พวกคุณไม่ได้ทำหน้าที่สส เพราะหน้าที่ของสสในการประชุมสภามันคือหน้าที่หรือเปล่าแล้วพวกคุณไม่เข้าประชุมพวกคุณไม่อยู่ประชุมแล้วคุณไปโทษว่าฝ่ายค้านใช้วิธีนับองค์ประชุม วันนี้สมควรแล้วครับประชาชนเห็นด้วยเลยครับที่นับองค์ประชุมเพราะจะได้เห็นสันดานของพวกคุณไงครับว่าพวกคุณน่ะนะครับเข้ามาเซ็นนะครับชื่อเพื่อรับเบี้ยประชุมกันกันอย่างเดียวแล้วไม่ได้สนใจหรือเปล่า วันนี้สิ่งที่ก้าวไกลทำมันทำให้ประชาชนได้รู้ไงว่าพวกคุณไม่ได้เห็นความสำคัญของประชาชนพวกคุณไม่ได้ไม่ได้สำนึกในการทำหน้าที่พวกคุณไม่มีความรับผิดชอบในการหน้าที่วันนี้คุณบอกคุณเป็นสสผู้ทรงเกียรติสิ่งที่คุณทำน่ะคือมันสิ่งที่น่าเกลียด เพราะถ้าวันนี้คุณเป็นฝ่ายรัฐบาลมีสามร้อยสิบสี่เสียงอ่ะสามร้อยสิบสี่เสียงอยู่ครบยังไงก็แล้วแต่ฝ่ายค้านไม่มีสักคนหนึ่งก็ไม่เห็นเป็นไรสามร้อยสิบสี่เสียงมี นี่แหละครับเขาถึงได้บอกฝ่ายรัฐบาลต้องมีให้มีเสถียรภาพใน ในจำนวนเยอะแล้วเป็นไงล่ะพวกคุณทำอะไรและพอสภาร่มนะครับ ได้ไม่ครบองค์ประชุมก็มาโทษว่าฝ่ายค้านนับองค์ประชุมฝ่ายค้านเล่นเกมแบบนี้นะครับแล้วก็มีการมาขัดขวางพวกคุณทำอะไรกันอยู่พวกคุณไม่สำเนียกหรือว่าพวกคุณน่ะนะครับเลวโดยสันดานแล้วหรือยังไงครับประชาชนอย่างผมข้องใจมากเลยครับ วันนี้นะครับถ้าพวกคุณนะครับสำนึกในหน้าที่รู้จักหน้าที่ของตัวเอง ว่าการประชุมสภามันคือหน้าที่ของสส ก็กรุณาทำหน้าที่แล้วไม่ต้องไปโทษคนอื่นไม่ต้องไปว่าคนอื่น เพราะพวกตัวคุณเป็นคนทำผิดพวกคุณไม่ได้สำนึกในหน้าที่ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เลวด้วยตัวเองก็ยอมรับว่าตัวเองเลวครับอย่าไปโทษคนอื่นมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ